สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับ ประจำวันอังคารที่ 28 นะครับสำหรับเมื่อเช้าจีนก็เกือบแตก 3 ตัวเนาะ แต้มเดียวครับแต้มเดียวต้องขออภัยแล้วก็ 6 ไม่มา 1 ไปล้ออีก มาถ้าเรื่องขึ้นไปบวกครับ และที่ผมสังเกตดูตอนนี้คือเมื่อวานนี้ จีนปิดคล้ายๆนิเคอินะครับระวังถ้าตอนบ่ายนิเคอิออกอะไรลองเอามาเล่นจีนนะครับลองมาเล่นจีนบ่ายเนาะอันนี้เป็นการสังเกตเบื้องต้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครจะตามผมก็ต้องเบาๆไปก่อนเนาะเพราะว่ามันยังไม่มาครับมาแต่รูดเมื่อวานบ่ายนะครับเมื่อเช้าก็ไม่มา เป็นสิ่งที่น่ากลัวแล้วคือต้องใครตามจีนทางเสงเบาๆหน่อยแล้วกันครับสำหรับจีนบ่ายเปิดที่ บวกครับ36710ครับแต่บวกไม่เยอะนะครับไม่รู้จะลงลบหรือเปล่า แต่ตอนผมคิดเขาอยู่ที่บวกผมคิดที่บวกนะครับจีนบ่าย106ครับ ขาลูกขาวิ่งจัด6ครับถ้าชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับและถ้าอยากสนับสนุนครับดูโฆษณาให้ผมด้วยครับขอขอบคุณล่วงหน้าแล้วกันเนาะจีนบ่ายในสุด6ครับ63ขอดูแป๊บนะครับ63บวกอ๋อ63 60 63 60ครับ63 60 64 07 64 07แล้วก็6701 6710ขออภัยครับ ร้อยมัด5ครับร้อยมัด5 563 564 567 506 507 510ได้ประมาณนี้สำหรับจีนบ่ายนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับขอให้มีโชคมีลาภในทุกการลงทุนครับสวัสดีครับ